สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับ ผู้ชมท่านที่ได้ชมรับชมช่อง YouTube ของเสี่ยเษมรถขุดนะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับ ก็เลยตื่นเช้ามานะครับ มาปลูก ประเดิมนะครับ ปลูกกล้วยประเดิมให้ เจ้าของท่านนะครับ เป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับ วัน เมื่อวานฝนตกนะครับ ก็ ใช้รถแมคโครคันเล็กนะครับ มาขุด ปลูก ประเดิมให้นะครับ ก็ เป็นเช้าที่ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ดูแล้วนะครับ ด้านโน้นนะครับ จะเป็นแดน กัมพูชานะครับ ที่ มองเห็น เมฆนะครับ เมฆกำลังขึ้น ฝนน่าจะตกด้านโน้นนะครับ โน่นนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ อยู่ติดเขต ชายแดนนะครับ กัมพูชานะครับ อยู่ที่บ้าน ราชรักแดนนะครับ ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่จุดที่ พวกเราได้มาขุด นะครับ นี่ครับ <laughs> เป็นการปลูกกล้วยแบบ <laughs> นะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ปลูกกล้วยประเดิมให้นะครับ นี่ครับ สองหนอ หนอใหญ่เลยนะครับ โอเคเลย นะครับ อากาศวันนี้เย็นแต่เช้าเลยนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้านะครับ ดูแล้วลักษณะ ด้านโน้นก็ ฝนก็ได้ตกแล้วนะครับ นู้นนะครับ เช่น ทางโน้นเหมือนกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเดียวนะครับ ชื่อหมู่บ้านก็บ้านราชรักแดนนะครับ คือราษฎรนะครับ ให้ราษฎรนะครับ รักแดน ก็คือ อยู่ติดเขตชายแดนเลยนะครับ ของอำเภอละหานทรายเลยนะครับ ที่มาก็ อยู่ไกลเหมือนกันนะครับ ขับรถมา เป็นทางที่แบบว่า <laughs> ขึ้นเขานะครับ มา ถ้าเขตบ้านผมก็ไม่ต่างจากบ้านคณานะครับ ก็เป็นเขตติดต่อกันระหว่าง เขตแดนไทยกับกัมพูชานะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ บ้านแถวเขตนี้ก็เช่นกันนะครับ อาจจะเป็นนะครับ เป็น เขตติดต่อแล้วก็เป็นป่าอนุรักษ์ เลย มีช้างนะครับ มีช้างที่ลงมากินอ้อย เอ่อเป็นบางครั้งนะครับ ก็ไม่ได้มาแบบว่า ทุกวันนะครับ จะมาช่วงนะครับที่ เอ่อ แบบว่า หน้าแล้งอะครับ หน้าแล้งคือในป่าไม่ค่อยจะมีของกินอะไร นะครับ ช้างก็เลยลงมาหาพวก พืชผักที่ชาวบ้านได้ปลูกนะครับ อย่างเช่นมันอ้อยอะไรต่างๆ ข้าวโพดประมาณนั้นนะครับ ก็ มากินผลไม้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ลูก ขนุนลูกอะไรแบบนี้นะครับ ก็เห็นมา ลุงที่ ปลูกพริกนะครับ ลุงยนต์นะครับได้ <laughs> แกได้เล่าบอกว่าเออช่วงนั้นมีมากินนะครับ มีช้างมากิน เขาจะชอบนะครับ ลูกขนุนกินตั้งแต่ ลูกอ่อนนะครับ ลูกอ่อนยันลูกสุกเขาชอบนะครับ ชอบกินนะครับ แล้วก็กล้วย มันก็จะเอ่อถอนแล้วก็กินหัว แต่ก่อนลุงยนต์บอกว่า หัวมัน จะกินเฉพาะ เก้าแปดอะไรประมาณนั้น หรือแปดเก้านี่เลย หัวมันครับ ตอนนี้ไม่เลือกแล้วนะครับ <laughs> กินได้ตลอด กินได้ ทุกสายพันธุ์ นะครับ แล้วก็อย่างเช่นอ้อยนะครับ อ้อยตอสองตอสามเขาจะเลือกกิน เขาจะกินแต่อ้อย อ้อยยอดนะครับ คือ อ้อยตอแรกนะครับ ถ้าอ้อย อ้อยตอสองตอสามแล้วเขาจะไม่ค่อยกินนี่ มีการเลือกอีก ครับก็โอเคนะครับ หลังจาก ปลูกกล้วยไปแล้วนะครับ นี่ครับ ประเดิมให้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก โอเคนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ